โอ้พี่บัวขาวขอถ่ายรูปสักรูปได้ไหม โอ้พี่บัวขาวขอถ่ายรูปสักรูปได้ไหม
หนึ่งสองสาม โอ้หลอกหลอกกว่าในรูปเยอะเลย อีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสามสาม โอ้หลอกหลอกกว่าในรูปเยอะเลย อีกรูปหนึ่ง ขอบคุณค่ะหนึ่งสองสาม
มาทำอะไรครับบริจาค
แน่โอเค ขอบคุณค่ะ
มาทำอะไรครับบริจาคแล้วปกติอยู่แม่แตงอ๋อแม่แตงเป็นหลักสอนสอนมวย นะครับมวยเด็กสอนไหมครับ
สอนหมดครับ
สอนหมดนะครับ นี่นะครับบัวขาวนะครับแล้ววันนี้จะขึ้นชกกับผมไหม
ได้ถ้ามีค่าตัวผมซัดหมดเลยครับไม่ไม่ไม่เกี่ยงครับถ้ามีค่าตัว
ดูลำแข้งแล้วไม่น่าจะได้ดูน่องดูน่องก็ต่างกัน ไปดีกว่าครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับ